สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลห้วยแคนอำเภอห้วยแถลงนะครับ ผมสจสมศักดิ์ไตรศักดิ์หรือสจโด่งนะครับ วันนี้ก็ได้มาลงดูพื้นที่นะครับตำบลห้วยแคนนะครับ ซึ่งได้ นำกองช่างนะครับนำเครื่องจักร ตักขุดลอกผักตบชวาและสิ่งปฏิกูลนะครับ แล้วก็ทำได้ทำการขยาย
มาแล้วสอจอมาขอแรงใจ
ขอบสระนะครับเพื่อเตรียมรับ
ยังจำได้ไหม
กับ ฤดูฝนนะครับ
สมศักดิ์นั่นไงและขอฝากไว้
ถ้าน้ำมานะครับน้ำก็จะได้ไหลได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็
ไอ้อย่าลืมเด็ดขา
ถ้าเกิดการแห้งแล้งหรือเวลาฝนตกมานะฮะก็จะได้มีแหล่งกักเก็บน้ำ
ด นี้พร้อมสับ ขอรับรองจอจอโด่งพี่น้อง
ไว้ให้ชาวห้วยแคน
คนซื่อสัตย์และมีความสามารถ
อำเภอห้วยแถลงได้ใช้อุปโภคบริโภคนะครับ ผมสจโด่งนะครับ
อมองการกว้างไกล
ยินดีรับใช้และก็แก้ปัญหาให้แก่
ชาวห้วยทะเล
อำเภอห้วยแถลงนะครับถ้าตรงไหนมี
พวกเราวางใจผลงานมากมาย
สิ่งไหนให้รับใช้ก็ขอให้ติดต่อมาเลยนะครับ
ไม่มีผิดหวังเป็นกัน
เราจะลงไปดูพื้นที่แล้วก็
ไม่มีทิ้งขว้างบอกกันดัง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 คนนี้แสนแจ๋ว
จะพยายามแก้ไข สิ่งนั้น ที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของผมนะครับขอบคุณมากๆครับ
ชอบนักสจคนนี้สจคนนี้สจคนนี้คนพื้นที่รับรองขอรับรองขอรับรองเหมือนพี่เหมือนน้อง สมศักดิ์นั้นไง ชอบนักสจคนนี้สจคนนี้สจคนนี้คนพื้นที่รับรองขอรับรองขอรับรองเหมือนพี่เหมือนน้อง สมศักดิ์นั้นไง คนทำงานนั้นอดีดี